ก็
ช่วงสุดท้ายละ
เป็นไงครับนี่เมื่อกี้ กับวงสองวงยูเฟอริเฟอรี่
อยากดูอะ Mastodon นี่ชอบนะชอบที่ความ
มาโซดอน
มีความเป็น progressive สูงด้วย Mastodon แล้วก็ ถามว่าอยู่ใน เมทัล กระแสเมทัลสมัยใหม่ไหมพี่พี่ไม่นับนะเว้ยเพราะมันแปลกอะ
ไม่นับ
Mastodon มันเล่นแปลกกว่าเขาอะ เออมันเล่นแปลกกว่าเขาอะ ใช่ไหม เฮ้ยอย่าง Periphery นี่ก็ยังเข้าแบบ djent
ยังยังยัง
อะไรอยู่มีความเป็น ติดติด deathcore หน่อยเป็น djent เป็น
ฟังง่ายนะครับผมว่า
มันฟังง่ายครับมันฟังง่าย
แต่แต่ฟังนานๆผมว่ามันจะเริ่มเอียนเลย มันจะเริ่มแบบ
ใช่มันมันเยอะไปบางทีอ่ะเออก็ตามนี้นะฮะชอบก็ฟังไม่ชอบไม่ฟังไม่เป็นไรก็ฝากรายการไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม Underground Family
นะฮะ ใช่
ก็ติดตาม
ก็
ชมพวกเราได้ทุกวันเวลาสองทุ่มเป็นต้นไป
ครับ อืม
สองทุ่มถึงสามทุ่มที่นี่เลย
ที่นี่นะฮะ livebox dot me นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีแอปพลิเคชันก็หาโหลดนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
คือถ้าฟังไม่ทันในตอนเริ่มรายการก็มี rerun นะฮะตอน
เที่ยง
ตีหนึ่งกับบ่ายสามนะฮะ
ตีหนึ่ง ตีหนึ่งใช่ไหม rerun
ตีหนึ่งกับบ่ายสามนะฮะ
ตีตีหนึ่งหรือตีสามไม่ใช่ตีหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยกี่โมง ผมได้ฟังแล้ว
ตี rerun กี่โมงนะ
อ่ามีรีรันตอน ตีสาม
ตีสามกับ
แล้วก็บ่ายโมง
กับบ่ายโมง
ตีสามกับบ่ายโมงนะฮะก็ตามนั้นโอเคก็ฝากไว้อีกที
ตีสามกับบ่ายโมง
Underground Family สำหรับวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวเปิดเพลงเดทไหม
ครับผม Underground Family ละมั่งนะพี่ เปิดพี่เอาเลย
เอา Suffocation กับ Obituary แล้วกัน
ครับ
เนาะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
ใช่แล้ว
แค่สำหรับวันนี้เดี๋ยวม้าไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ